ตอนนี้เรากำลังไปสวนบอนใจกลางเมืองอำนาจเจริญนะคะ เนี่ยค่ะ ช้างเผือกต้องอยู่ในป่านะคะ นี่คือถือว่าเป็นสวนบอนขนาดใหญ่มาก มีรายได้ประมาณหลักแสนต่อวันค่ะ
เดินไปซื้อเอ่อตัวละ
แล้วค่ะจะถึงแล้วค่ะ วันนี้เรามากับดรแจ้นะคะ ถามพี่เขาว่ามีคนละครึ่งหรือเปล่าคะ อืม อันนี้เป็นปีกกินรีนะคะ น่ารักมาก จะบอกว่าเหลือเงิน เหลือเงินใช้ทั้งเดือนสามพัน ทำไมก่อน คน
มันไม่เป็นอะไรมากข้างหลังไม่มีนะคะ แต่ตัวนี้สวยที่ชอบขาวๆชมพู ที่มักสี
สวัสดีค่ะ พัดพัดพรนะคะ วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคในการอบต้นบอนสีนะคะสำหรับคนหัดเลี้ยงบอนสีมือใหม่เหมือนพัดนะคะ คือเมื่อกี้เราไปที่สวนบอนสีนะคะ ที่อำนาจเจริญมาค่ะ เราได้น้องมานะคะ ต้นเล็กน่ารักมากอะไรอย่างนี้ เทคนิคที่พี่เขาให้นะคะ ก็ง่ายนิดเดียวนะคะสำหรับมือใหม่ก็คือการอบบอนสีนะคะ ก็คือการทำให้น้องโตเร็วขึ้นนะคะ โดยการสร้างระบบนิเวศ ในถุงให้น้องนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีนะคะ ถุงพลาสติก ถุงพลาสติกไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วก็ กระมังใบเล็กนะคะหรือพอดีกับต้นบอนสีของเราค่ะ แล้วก็หนังยางนะคะ และที่สำคัญก็คือต้นบอนสีที่น่ารักของเราเนี่ยนะคะ แล้วก็ยางนะคะ แล้วก็เผื่อคนไหนแบบมันจะมีปัญหาที่ว่าเรามัดไว้นะคะ ซึ่งเราจะอบประมาณ ยี่สิบ วันนะคะ หรือจนกว่าเราจะพอใจว่าต้นบอนสีของเราโตพอแล้วหรือยังนะคะ เราก็จะใช้เชือกฟางแขวนกับราวตากผ้าหรืออะไรนะคะ ป้องกันถุงยุบตัวลงหรือว่า บางบ้านที่มีตะกร้าใส่ผ้าอยู่แล้วนะคะ ใบใหญ่สักนิดนึงเราก็จะใส่ตะกร้าลงไปในนั้นนะคะ เพื่อป้องกันถุงยุบตัวค่ะ งั้นเราไปทำกันเลยงั้นเราลองไปทำกันเลยดีกว่านะคะ ขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะใส่น้ำลงไปในกะละมังก่อน ประมาณไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่ให้ได้ประมาณครึ่งหนึ่งของกระถางที่เราเตรียมไว้นะคะ ลองใส่ลงไปดู น่าจะพอแล้วค่ะ เราก็จะนำถุงพลาสติกนะคะ ใส่ลงในก้นกะละมังของเราค่ะ เมื่อเราใส่เมื่อเราใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำต้นบอนสีของเราลงไปในกะละมังนี้เลยค่ะ เพื่อทำการอบให้น้องนะคะ อันนี้คือปีกกินรีค่ะ อ๋ออันนี้ลืมมาแนะนำนะคะอันนี้ก็คือเป็นบอนสีนะคะ ที่เขาเรียกว่าลูกไม้นะคะ ซึ่งมันเกิดจากการผสมพันธุ์เองจากเมล็ดนะคะ อันนี้พัดก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน นี่นะคะเราใส่ลงไปแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ตืดๆๆน้องก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เราก็จะทำการมัดปากถุงนะคะทำให้พองๆไปเลย เนี่ยค่ะค่ะเสร็จแล้วมันก็จะอยู่ในรูปแบบนี้นะคะ เราก็จะมาวางไว้ในห้องนะคะ หรือว่า ที่ไม่โดนแสงแดดนะคะ ค่ะเพียงขั้นตอนง่ายๆแค่นี้นะคะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ในขั้นตอนการอบบอนสีอย่างง่ายนะคะเพื่อให้น้องเจริญเติบโตได้เร็วนะคะ หลังจากนี้เราก็จะอบแบบนี้ไว้ประมาณ ยี่สิบ วัน หรือจนกว่าเราจะพอใจค่ะ แล้ว ข้อสำคัญนะคะก็คือห้ามโดนแดดนะคะ ห้ามให้น้องโดนแสงแดด แล้วถ้าเราพอใจแล้วนะคะ หลังจากการเราก็จะมาย้ายต้นกล้านะคะ ก็ย้ายต้นที่เราอบไว้ใส่กระถางใหม่ เราต้องย้ายช่วงเย็นนะคะ หรือหลังพระอาทิตย์ตกนะคะ โดยรดน้ำให้ชุ่มก่อนย้ายนะคะเป็นประโยชน์สำหรับคนเลี้ยงบอนมือใหม่เหมือนพัดเองนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ